ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้กับวันพฤหัสเนาะครับเนาะที่10สิงหาคม 2566 ครับเตรียมพามาคุยกันหลังหวยลาวพัฒนาออกนะครับ FC เนาะ ครับเมื่อคืนนี้นะครับวันพุธที่9สิงหาคม66ลาวพัฒนาออก713 116ครับเลขล่างก็ออก31นะครับเนาะ ครับพ่อแต้มพามาเบิ่งว่ามีอาจารย์ในเนี่ยเขาอาจารย์ในเนี่ยหลุดนะครับ ครับพ่อแต้มเริ่มจากปู07นะครับ ปู07บนวิ่งรูด2 2บ่มานะครับ แต่ว่าจับคู่ FC 31ไปเข้าล่าง ตรงๆเลยนะครับ เนี่ย ให้บนออกล่างอีกแล้วปู <laughs> แต่ว่าล่างวิ่งรูด6 6ผลมาบนนะครับ FC นี่ ครับแต่ว่าจับคู่ปูบ่มี16นะครับเนาะเพียนมาอยู่พี่เบิดนั่น11 <laughs> มี36 46 7ปูเน้นที่6นะครับเนาะแต่ว่าบ่มี16เอาสรุปว่า ให้บนออกล่างนะครับเนาะปู07นะครับ พ่อเตรียมขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู07นะครับเนาะ ครับปูส่งมาให้เลยนะครับเด้อคันในเบิ่งคลิปพ่อแต้ม <laughs> ส่งมาให้แต่เช้าได้มื้อนี้จะได้ลงให้ FC นะครับ เอาไปต่อครับผม ไปต่อที่พ่อแหล่ พ่อแหล่นอนนา บนล่างวิ่งรูด6กับ7เน้นที่7โอ้มันมา6 FC เน้นผิดตัว แต่ว่าจับคู่กับหลุดคือเก่าแล้ววะเนาะ มี63 64 65เรียกก็ออก16นะครับนี่คือพ่อแหล่นอนนาเขาตะเรียกวิ่งเรียกรูดนะครับเนาะ ครับเอาเตรียมขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อแหล่นอนนาเนาะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนป่าตาล เซียนป่าตาลก็ให้วิ่งรูด8กับ6เน้นที่6เน้นที่6ก็มาอีหลีครับ FC แต่ว่าจับคู่63 64จับคู่หลุดเนาะครับเนาะ ครับนี่คือเซียนป่าตาลนะครับ เอาไปต่อครับผม เอาเตรียมขอบคุณหลายๆเด้อเซียนป่าตาลนะครับ เซียนนาดีครับ เซียนนาดีงวดนี้เป็นพระเอกนะครับ1กับ6บนล่างวิ่งรูด1กับ6มานำกัน ครับ จับคู่16เข้าตรงๆนะครับ ส่วนล่าง31กับเขานะครับเนาะเขาทั้งบนทั้งล่างงวดนี้ เซียนนาดี ครับเอาไผ่โศกไผ่มันน้ำเซียนนาดีบ่น้อ แต้มดีใจนะครับเด้อไผ่โศกไผ่มัน นะครับ พ่อแต้มขอบคุณในหลายๆด้วยครับเด้อเซียนนาดีนะครับเนาะ ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่เซียนหนองคาย เซียนหนองคายกับบนล่างวิ่งรูด3กับ4เน้นที่3เน้นที่3 3ก็มาดีเนาะ FC แต่ว่าปัญหามันตัวเนี้ย6ไปบน3ไปล่าง จับคู่ก็เลยบนหลุดไปนะครับ เอาสายวิ่งสายหลุดก็สิโศกมันอยู่เนาะครับเนาะ เอาพ่อแต้มขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อเซียนหนองคายครับวันศุกร์มาตามกันต่อนะครับเนาะ ครับ ไปต่อครับผมไปเร็วจังหน่อยนะครับ FC เนาะ ที่เซียนพิมายเซียนพิมายเข้ามางวดก่อนกับเขา3 หาตรงๆนี่ครับ FC บนล่างวิ่งรูด9กับ6เน้นที่6 6ก็มาดีนะครับ จับคู่กับ61เลขออก16เข้าตัวกลับนะครับเนาะก็ถือว่าเข้านะครับ พ่อแต้มได้บอก FC อยู่นะครับเนาะ มักตัวใดชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวนำเด้อพ่อแต้มบอกเน้นย้ำมาตลอดนะครับ ครับก็ถือว่าเข้าตัวกลับเนาะครับเนาะ ครับนี่คืออาจารย์เซียนพิมายนะครับ พ่อแต้มขอกราบขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อเซียนพิมายครับใครได้เบิ่งคลิปพ่อแต้มมื้อนี้ก็อย่าลืมส่งมาให้นำเด้ออาจารย์เลย <laughs> ครับไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่โคราช ปู่โคราชงวดนี้บนวิ่งรูด0หลุดนะครับ0หลุดเตียวว่าล่างครับ ล่างวิ่งรูด3ตัวเดียวมาอีหลีนะครับ FC จับคู่ตัวเน้นพร้อม39 30 31เข้า31ตรงๆเนี่ยปู่โคราชเนี่ยครับ ครับก็ถือว่าเรียก6หางนะครับเนาะเน้นเข้าตัวเน้นพร้อม เอา พ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะ ครับปู่เขาได้เบิ่งคลิปพ่อแต้มแล้วมื้อนี้ก็อย่าลืมส่งมาให้เด้อปู่เด้อส่งมาแต่เช้า <laughs> ครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เซียนคนริมทาง บนวิ่งรูด7กับ8 7กับ8นี่ก็หลุดนะครับเนาะเตรียมวันล่างวิ่งรูด3กับ5 3กับ5กับมา3นะครับ แต่ว่าจับคู่หลุดไปเนาะ FC เนาะมี37 38 39เลขออก31ครับ เขาตะเลขวิ่งเลขรูดเนาะ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณหลายๆด้วยครับเด้ออาจารย์เซียนคนริมทางนะครับเนาะ ครับเอาไปต่อครับผม ไปต่อที่ปู่สมหวัง ปู่สมหวังงวดนี้ก็เน้นศูนย์อีกคือเก่านะครับเนาะ ครับบ่มาจักตัว FC งวดนี้เลขติดเลขเคียงปู่บ่ได้ให้มา ครับ เอาก็บ่เป็นหยังเดี๋ยววันศุกร์เฮาก็มาตามกันต่ออีกนะครับเนาะ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่สมหวังนะครับ มีเข้ามีหลุดนะครับเนาะ ครับไปต่อที่เซียนนนท์หนองคาย เซียนนนท์หนองคายบนล่างวิ่งโอบนวิ่งรูด0กับ2เน้นที่2บ่มานะครับ ล่างวิ่งรูด8 8กับบ่มา อ่ะงวดนี้หลุดทั้งเลขวิ่งเลขจับคู่นะครับเนาะ ครับธรรมดาครับก็มีเข้ามีหลุดเนาะ FC เนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์หลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนนนท์หนองคายนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่สุดใจพารวย ครับสุดใจพารวย บนล่างวิ่งลูด9กับ3เน้นที่3เน้นที่3กับมาอีหลีนะ FC เลขวิ่งแต่ว่าเลขจับคู่หลุดนะครับ เพิ่นเน้นให้38 39 30ออก31โอ้ หลุดไปแต้มหนึ่ง นี่คือสุดใจพารวยเนาะครับเนาะ เอาพ่อแต้มขอบคุณในหลายๆเด้อครับเด้อสุดใจพารวย ซ้ำลูกซ้ำเต่าเนาะครับเนาะ เอา งวดหน้าก็ตามกันต่อนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่หนุ่มสวนยาง หนุ่มสวนยาง4กับ5บนล่างวิ่งรูด4กับ5เน้นที่4บ่มานะครับ4กับบ่มา5กับบ่มา ครับจับคู่4 3 5 3ครับงวดนี้หลุดเนาะครับเนาะหนุ่มสวนยาง เอาธรรมดาครับมีเข้ามีหลุดนะครับเนาะ ครับเตรียมขอบคุณในไลน์นะครับเด้อหนุ่มสวนยางนะครับ ไปต่อครับผม ไปต่อที่อาจารย์เซียนแอตตัมนะครับโอ้แอตตัมงวดนี้ อาจารย์เพิ่นเน้นให้51ออก16นะครับ บนล่างวิ่งรูด9กับ5เน้นที่5เอางวดนี้ก็ถือว่าหลุดเนาะครับ FC เนาะ ครับก็ธรรมดานะครับก็มีเข้ามีหลุดเนาะครับเนาะ เอาวันศุกร์นี่ก็มาตามกันต่ออีกครับ เอาพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณในหลายๆนะครับเด้ออาจารย์เซียนแอตตัมเนาะครับเนาะ ครับ เอางวดหน้าคงตามกันต่ออีก นะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดก็คือของพ่อแต้มนะครับ ครับพ่อแต้มก็กราบขอโทษขออภัย FC อีกเด้อครับเด้อหลุดอีกคือเก่า นะครับ สาเหตุนะครับพ่อแต้มให้วิ่งบนล่าง1กับ6เน้นที่6 1กับมาน้ำกันนะครับ FC ออก16มึงดูครับ6กับมาอยู่แต่ว่าตัวนี้อันนี้ไปล่าง6นี่ไปบน3ไปล่าง ก็เป็นที่ไปที่มาของจับคู่มันก็หลุดนะครับ FC เนาะ ครับพ่อแต้มกราบขอโทษขออภัยหลายๆนะครับเด้อ FC ครับ คันเลขมานํกันจังซี่นี่พ่อแต้มยอมเลยนะครับ มันมานํกันเนี่ยเลขวิ่งมานํกันพ่อแต้มก็บ่ได้จับใส่กันแล้ว นะครับ แต่ว่าสายวิ่งสายหลุดก็สิโชคมันอยู่แล้วนะครับเนาะ ครับเอาวันศุกร์ก็คงมาตามกันต่ออีกเนาะ FC เนาะ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะครับขอให้มีแต่สุขแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกัน ครับ งวดนี้บ่สมหวังงวดหน้าเฮาก็เอากันสู้กันใหม่เนาะครับ FC เนาะ แต่ว่าสายวิ่งสายหลุดนี่เลขวิ่งพ่อแต้มนี่ก็ถือว่าวิ่งหลุดนี่เข้ามาตลอดเนาะครับเนาะ ครับแต่ว่าจับคู่มีหลุดยาวพร้อมนะครับ เอาพ่อแต้มก็กราบขอโทษขออภัย FC อีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะสวยๆจังหน่อยค่อยติดตามกันต่ออีกพ่อแต้มก็สิลงอีกเนาะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็เอาไว้ส่ำนี้กันก่อนเนาะครับเนาะ ครับสวัสดีครับผม